สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ไอที มีประโยชน์ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยนะครับคนที่ใช้งาน app กรุงไทย next ธนาคารกรุงไทยนะครับเข้าใช้งานแอปไม่ได้ระบบมันแจ้งเตือนว่า ไม่สามารถใช้งานกรุงไทย next บนอุปกรณ์ของคุณได้กรุณาตรวจสอบรับรองอุปกรณ์ที่ Play Store ขึ้นเหมือนในรูปภาพนี้นะครับ มันคืออะไรเราจะแก้ไขได้ไหมก็เป็นปัญหาของใครหลายๆคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไอที มีประโยชน์นะครับจะพามาคลายข้อสงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ app กรุงไทย next ของเรา สาเหตุที่เราเข้าใช้งาน app กรุงไทย next ไม่ได้นะครับระบบมันแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนี้นะครับ เป็นเพราะว่านะครับ โทรศัพท์ของเรามันไม่ผ่านการรับรองจาก Pay Protect นั่นเองนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับว่าโทรศัพท์ของเราผ่านการรับรองจาก Pay Protect หรือไม่นะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Play Store นะครับ กดตรงที่รูปโปรไฟล์ขวามือด้านบนสุดนะครับ กดตรงที่ตั้งค่า กดตรงที่เกี่ยวกับ Play Store Version Build และการรับรองอุปกรณ์ จากนั้นนะครับเราจะเห็นสถานะโทรศัพท์ของเรานะครับว่ามันผ่านการรับรองหรือไม่นะครับถ้าผ่านการรับรองนะครับนั่นแปลว่าเราก็ใช้งานกรุงไทย next ได้ตามปกตินะครับ แต่ถ้านะครับไม่ผ่านการรับรองนะครับนั่นแสดงว่าเราไม่สามารถเข้าใช้งาน app กรุงไทย next ได้นะครับ คำถามนะครับเพราะเหตุใดอุปกรณ์ของเราหรือว่าโทรศัพท์ของเรานะครับไม่ผ่านการรับรองจาก Pay Protect สาเหตุนะครับร้านค้าที่เราซื้อโทรศัพท์มาเขามีการดัดแปลงระบบปฏิบัติการนะครับหรือว่า root jailbreak โทรศัพท์มานะครับเขาอาจจะซื้อโทรศัพท์มาจากต่างประเทศนะครับเช่นประเทศจีนนะครับแล้วเอามาขายให้เราในราคาถูกๆนั่นเองนะครับซึ่งมันไม่ใช่เครื่องของศูนย์นะครับซึ่งนะครับเราจะพบได้บ่อยนะครับก็คือร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับที่มักจะขายของถูกกว่าความเป็นจริงนะครับแนะนำนะครับให้เราทำการคืนสินค้านะครับหรือว่าขอเปลี่ยนสินค้ากับร้านค้าที่เราซื้อมานะครับขอแนะนำเลยนะครับในการซื้อโทรศัพท์ครั้งต่อไปนะครับแนะนำให้ซื้อร้านค้าอย่างเป็นทางการจะดีกว่านะครับสวัสดีครับ